วันนี้ครับรายการ Key to Success ต้องบอกเลยว่าเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญมากครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงการทำงานที่สนุกสนานมากช่วงสิ้นปีครับจะเป็นช่วงที่ยอดธุรกิจของท่านเติบโตเป็นอย่างดีครับดังนั้นเรามาพูดคุยกันครับว่าเทศกาลปีใหม่เราจะมีวิธีการอย่างไรในการสร้างยอดธุรกิจให้ประสบความสำเร็จครับต้องบอกเลยว่าตั้งใจฟังให้ดีนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ทำงานแล้วท่านจะสามารถสร้างยอดธุรกิจได้เติบโตหลายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับวันนี้เรามีวิทยากรที่น่าสนใจครับจะมาแนะนำทุกท่านในการสร้างยอดธุรกิจในช่วงปีใหม่ครับท่านแรกครับท่านประธานกรรมการบริษัทครับแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์และอีกท่านหนึ่งครับผู้อำนวยการใหญ่สายงานการตลาดอาจารย์พงศ์พสุอุณาพรหมครับพร้อมกับแขกรับเชิญ2ท่านครับท่านแรกผู้จัดการภาคเหนือตอนบนนะครับนั่นก็คือคุณทวีปทองเขียวครับและอีกท่านหนึ่งผู้จัดการฝ่ายประสานงานด้านสินค้าครับคุณไกรวัลย์วังทองจะมาแนะนำครับว่าวิธีการสร้างยอดธุรกิจในช่วงเทศกาลปีใหม่นั้นจะมีวิธีการอย่างไรและจะมีการนำเสนออย่างไรเพื่อให้คนนั้นสนใจในผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนรวมถึงผลิตภัณฑ์ในช่วงปีใหม่เราไปดูกันครับว่าจะสร้างยอดธุรกิจอย่างไรให้เติบโตครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน แล้วก็ท่านนักธุรกิจที่อยู่ที่โรงแรมอินทราด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเสวนาพิเศษนะครับ เรื่องการสร้างยอดธุรกิจในช่วงเทศกาล เพราะว่าอีกไม่นานนี้เราก็จะเข้าสู่เทศกาลของการส่งความสุขให้กับเพื่อนๆของเรานะครับ ในการส่งท้ายปีเก่า แล้วก็ต้อนรับปีใหม่ด้วย ต้องบอกว่าทุกๆ ครั้งที่เดือนธันวาคมมาถึง ก็จะเป็นเดือนที่มีแต่ความสุขกันจริงๆ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเรื่องราวของความสุข ที่เราจะสามารถส่งมอบให้กับผู้อื่นได้ แล้วก็เราสามารถที่จะมีโอกาสทางการตลาดเกิดขึ้นได้ด้วยนั้นเนี่ยเราจะมีวิธีการเตรียมความพร้อมอย่างไร วันนี้เราได้รับเกียรติจากวิทยากรที่ร่วมเสวนากับเรา ก็ต้องบอกว่าคนหนึ่งเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการที่จะดูแลนักธุรกิจเครือข่ายนะครับว่า นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในการขยายงานด้วยผลิตภัณฑ์ช่วงปีใหม่เนี่ยเขามีวิธีการขยายงานยังไง วันนี้บุคคลท่านนี้เขาก็จะมาประมวลผล แล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าสถิติของนักธุรกิจที่ขยายงานในช่วงปีใหม่ที่ประสบความสำเร็จเขาทำงานกันอย่างไรกันบ้าง นั่นก็คือผู้จัดการศูนย์ธุรกิจในเขตภาคเหนือนะครับ คุณทวีปทองเขียวนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับก็เป็นคนที่จะสามารถทำให้ทุกๆท่านเนี่ยส่งมอบความสุขด้วยผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีน เพียงแต่จะมีเคล็ดลับมาฝากว่า ถ้าเกิดท่านจะนำผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนไปส่งถึงมือใคร เราจะมีเทคนิคในการทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราดูมีคุณค่า ดูมีความสวยงาม และถูกใจผู้รับอย่างไรบ้างนะครับ เราจะมาฟังเทคนิคพิเศษนี้กันจากผู้จัดการฝ่าย Product Coordinator นะครับ คุณไกรวันวังทองนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะครับ เชิญครับ และก็อีกหนึ่งท่านนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่ โดยนิสัยส่วนตัวเป็นคนรักสวยรักงามอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจึงพิถีพิถันสิ่งที่จะมอบให้กับคนอื่นเป็นพิเศษนะครับ เรื่องของความน่ารักความสวยความงาม ก็ต้องบอกว่าคุณหมอเองก็เป็นคนที่รังสรรค์สิ่งดีๆ มามอบให้กับพวกเรา และคุณหมอก็ได้คัดเลือกของน่ารักน่ารักสวยๆ และมีคุณค่ามาให้ทุกท่านเตรียมส่งให้กับผู้ที่ท่านรักในช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยนะครับ ในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับประธานกรรมการบริษัทครับแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ครับ ครับเชิญครับ อ๋อครับต้องบอกว่าเมื่อกี้ผมเกริ่นนำไปแล้วนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของความสุขจริงๆ อารมณ์ปีใหม่ของพวกเราน่าจะเกิดขึ้นนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะครับ
สำหรับพวกเราต้องเกิดแล้วล่ะค่ะ
ครับผมเรียนถามคุณหมอนิดนึงครับ คุณหมอนำเสนอเรื่องการสร้างยอดธุรกิจในช่วงเทศกาลจริง ๆ แล้วเทศกาลเนี่ยเป็นช่วงที่ถือว่าเป็น high season ใช่ไหมครับคุณหมอครับอยากให้คุณหมอแนะนำว่าในฐานะที่ทุกท่านที่นั่งอยู่ในห้องนี้ก็เป็นคนที่เป็นนักธุรกิจด้วย และก็เป็นคนที่มีเพื่อนฝูง อยากจะส่งความสุขด้วยเนี่ยคุณหมอมีแนวคิดในการที่จะสร้างโอกาสทางธุรกิจ หรือสร้างยอดธุรกิจในช่วงนี้ยังไงบ้างครับ
หมอคิดว่านะคะในฐานะที่เราทั้งหมดเนี่ยเป็นเจ้าของกิฟฟารีนทุกท่านเป็นเจ้าของบริษัทลูกใช่ไหมคะนะคะเราต้องเป็นนักการตลาดในตัวเองด้วยและคนที่เป็นนักการตลาดเนี่ยคือคนที่รู้จักใช้โอกาสอย่างเหมาะสมนะคะใช้โอกาสอย่างเหมาะสมเทศกาลของไตรมาสสุดท้ายเนี่ยนะคะพฤศจิกาธันวาเนี่ยในฐานะนักการตลาดเนี่ยหมอมองว่ามันเป็นเทศกาลของโอกาสเลยล่ะโอกาสในที่นี้ไม่ใช่ว่าแค่ขายของและหายอดเท่านั้นนะอาจารย์เอกนะคะมันเป็นโอกาสของการสร้างธุรกิจสร้างสายสัมพันธ์เพราะว่ามันไม่มีช่วงไหนที่เราจะมีโอกาสคุยกับคนได้ง่ายเท่ากับช่วงปีใหม่ท่านว่าจริงไหมคะจริงไหมคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าไม่ว่าจะเป็นเจ้านายเก่าหรือว่าคนที่เราอาจจะรู้จักเขามาเนี่ยบางครั้งโอกาสที่อยู่ดีๆจะไปนัดหมายไปเจอเขาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะแต่ถ้ามันเป็นเทศกาลของการส่งความสุขเนี่ยเป็นเรื่องที่ใครๆก็ต้อนรับเราในเวลาเราจะพูดเรื่องอะไรมาเนี่ยเราไปด้วยรอยยิ้มนะเราไปด้วยใจที่อยากจะให้ความสุขเขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีนหมอว่ามันเป็นช่วงทำงานสนุกค่ะทำงานง่ายและสำหรับกิฟฟารีนเองเนี่ยนะคะเราก็พบว่าตลอด
ครับ ครับ ครับ
16 ปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเรามียอดขายไปแล้ว 50,000 ล้านจากการที่เราฉลองครบรอบ
ครับ
50,000 ล้านเนี่ยปรบมือดังๆอีกทีได้ไหมคะวันที่ 9 วันที่ 9 ที่ผ่านมานี้เองนะคะครบรอบ 50,000 ล้านเนี่ยหมอก็มองกิฟฟารีนมาทุกๆปีค่ะแล้วก็พบว่าเดือนธันวาหรือต้องเรียกว่าธันวาคมของทุกๆปีเนี่ยเป็นเดือนที่มียอดขายสูงสุดค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็เป็นเดือนที่พวกเราหน้าตามีความสุขที่สุดด้วยและก็เป็นเดือนที่เราไปดึงกับคนเก่าที่ล้มหายตายจากกลับมาทำงานใหม่ได้ง่ายที่สุดด้วยนะท่านว่าจริงไหมล่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นเดือนที่หมอเองหมอก็เตรียมความพร้อมเยอะนะคะ
ครับ
วันนี้เรื่องราวที่จะมาพูดเนี่ยนอกจากเรื่องของสินค้าที่จะเป็นต้องเรียกว่าเป็นเครื่องมือนะคะสินค้ากระเช้าหรือว่าของขวัญสวยๆเนี่ยเป็นเครื่องมือในการทำธุรกิจของพวกเราแล้วเนี่ยหมออยากให้ทุกท่านตระหนักด้วยนะคะว่าวันนี้เนี่ยท่านกำลังเริ่มเปิดโอกาสและโอกาสอันนี้จำเป็นที่จะเป็นต้องเอาไปเล่าเอาไปส่งต่อให้คนทั้งเครือข่ายได้เห็นโอกาสตรงนี้และใช้โอกาสตรงนี้มาสร้างต้องเรียกว่าธุรกิจให้เติบโตได้เร็วที่สุดด้วยนะคะเอาเรื่องนี้ก่อน
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยนะคะเราจะมีการสมัครนักธุรกิจสมัครสมาชิก member เนี่ยเฉลี่ยเดือนละประมาณ 30,000 กว่ารหัสค่ะอาจารย์เอก
ครับผม
แต่ช่วงธันวาเนี่ยจะได้ถึง 5-6 หมื่นรหัสเลยนะ
อืม
5-6 หมื่นเลยนะคะและหลายๆคนก็เกิดต้องเรียกว่าแจ้งเกิดช่วงใกล้ๆปีใหม่ หมอถามในห้องนี้นะคะในห้องนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ 700-800 ท่านนะคะมีท่านใดบ้างคะที่ตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจกับ Giffarine ในไตรมาสสุดท้ายของปีค่ะใกล้ๆปีใหม่บ้างขอดูมือหน่อยได้ไหม
อ่า
เยอะเลยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเข้ามาจากหลายอย่างนะเพราะว่าเพื่อนเอาของขวัญมาให้หรือว่ามีคนเอา Giffarine มาให้ลองใช้แล้วชอบเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะตามมาค่ะนี่ก็คือเรื่องราวที่วันนี้เราจะเอามาคุยกันนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าตอนที่ช่วงปีใหม่คุณหมอเองก็ดีผมก็ดีเนี่ยจะต้องกระเช้าเนี่ยเป็นร้อยๆกระเช้านะฮะที่ไปสวัสดีปีใหม่คนอื่นๆและทุกครั้งที่วางกระเช้าปั๊บคนก็จะถามประโยคแรกเลยกระเช้าสวยจังเลยและอันนี้อะไรอันนี้กินยังไงอันนี้ใช้ยังไงทุกอย่างเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเราเนี่ยไม่ได้เอาของไปขายเขานะฮะแต่คนที่ได้รับเขาก็จะถามเรานะนั่นคือเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราเกิดขึ้นแต่สำหรับคุณทวีปต้องถามก่อนว่าจริงๆแล้วดูแลเขตภาคเหนือนะครับและในเขตภาคเหนือเราก็ดูแลหลายจังหวัด
ครับผม ครับ
แน่นอนที่สุดนะครับว่าศูนย์ที่คุณทวีปอยู่เนี่ยส่วนหนึ่งก็จะเป็นศูนย์พิษณุโลกด้วยนะครับแล้วก็ศูนย์อื่นๆด้วยเช่นกันเนี่ยที่ไปดูแล
ครับ
ในศูนย์พิษณุโลกเนี่ยก็จะมีนักธุรกิจที่สามารถสร้างโอกาสทางการตลาดในช่วงเดือนธันวานี้เยอะไหมหลายท่านไหมฮะ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วผมอยู่มานะครับตั้งแต่เปิดมา 16 ปีนะฮะ
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยครับคุณเอกครับต้องบอกว่าเป็นปีที่ไม่น่าเชื่อครับว่ายอดกระเช้าเนี่ยสามารถเพิ่มยอดศูนย์ในพิษณุโลกเองเฉพาะพิษณุโลกเองเนี่ยประมาณเกือบ3ล้านเฉพาะเดือนเดียวนะฮะ
เฉพาะกระเช้าอย่างเดียวประมาณ3 ล้าน
ใช่ครับแล้วเป็นช่วงที่ปลายเดือนด้วยที่ ทีมงานของสมาชิกที่เริ่มทำกันจริงๆก็คือไม่ได้วางแผนไว้ต้นเนิ่นๆด้วยนะครับก็ถือว่ายอดเติบโตมากแล้วรวมถึงภาคเหนือตอนล่างตอนบนด้วยนะครับก็มีการตื่นตัวกับการที่เป็นทำกระเช้าของขวัญก็ต้องบอกว่าอย่างหนึ่งนะครับมันเกิดจากสมาชิกด้วยที่ตื่นตัวและที่สำคัญเนี่ยกระเช้าที่คุณหมอเลือกมาเนี่ยต้องบอกว่าสวยแล้วก็พอเข้ากับสินค้าของเราเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่พอใส่กระเช้าแล้วอยากได้มากเลยนี่คือความรู้สึกนะครับ
ครับ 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 ครับที่ถามนิดนึงว่าการที่เขาขยายงานด้วยกระเช้าเนี่ยมันมีอยู่2อย่างอย่างที่1คือเราจะเอาของไปให้เพื่อนเราเราก็เลยจัดกระเช้าและเอาผลิตภัณฑ์ของ Giffarine ไปให้เพื่อนเรากับอย่างที่2ก็คือเรารู้จักเพื่อนที่อยู่ตามห้างร้านตามบริษัทตามองค์กรต่างๆ
หรือองค์กรต่างๆ
เราก็เลยไปบอกเพื่อนคนนั้นว่าทุกๆทีเธอก็ต้องซื้อกระเช้าอยู่แล้วนะแต่ถ้าสมมุติว่าเธอซื้อกระเช้าตรงนี้แล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันสวยและมันก็มีของที่ดีมีประโยชน์ในราคาที่ใกล้เคียงกันเนี่ยมันจะมีเขาเรียกวิธีการแนะนำให้กับองค์กรบริษัทหรือ หรือหน่วยงานที่เขาจะต้องใช้กระเช้าปีปีหนึ่งเนี่ยหลายๆสิบหรือเป็นร้อยกระเช้าเนี่ยเคยมีนักธุรกิจของเราขยายงานด้วยการไปนำเสนอให้กับองค์กรหรือหน่วยงานบ้างไหมครับ
ครับ ก็ต้องเรียนอย่างเงี้ยคุณเอกครับก็จริงๆเนี่ยสมาชิกของพิษณุโลกเนี่ยฮะโดยเขาเรียกว่า อาปลายที่ใหญ่ๆนะครับโดยเฉพาะคุณวิชิตบุญเพ็งคุณสุบุญแดงรอดเนี่ยก็ต้องบอกว่าท่านทั้งสองท่านเนี่ยมองเห็นโอกาสพอมองเห็นโอกาสเนี่ยผมเกิดว่ามันเกิดความเชื่อครับเขาเชื่อว่ากระเช้าเนี่ยน่าจะไปอยู่ในมือของคนที่เขาไปให้กับส่งความรักนะครับเขาก็เลยเริ่มจากการทำทีมแล้วก็เกิดความเชื่อเนี่ยก็มีวิธีการนำเสนอเช่นเขาอาจจะมีการเตรียมในเรื่องของ
ครับ ครับ
อุปกรณ์เช่นในเรื่องของกระเช้าตัวอย่างนะครับรวมถึงอัลบั้มรูปและที่สำคัญเนี่ยฮะเขามีราคาเมนูให้ด้วยครับคุณหมอครับว่าเขาต้องการประมาณราคาไหนซึ่งเราเนี่ยมีให้เลือกซึ่งสมาชิกที่ได้รับเนี่ยเขารู้สึกว่าอย่างเช่นองค์กรใหญ่ๆฮะคุณ
อืม ครับ
เจ้าของคุณบุญเนี่ยสั่งเดือนที่แล้วเนี่ยรอบปีที่แล้วเนี่ยประมาณเกือบ300กระเช้า ก็บอกว่าแต่ละกระเช้าก็ร้อยกระเช้าเนี่ยเป็นราคานี้นะอีก100กระเช้าเป็นราคานี้ทำให้เขาได้เลือกได้ฉะนั้นสมาชิกที่อยู่พิษณุโลกเนี่ยนะทีมงานใหญ่ๆเนี่ยเขาก็มีการวางแผนกันซึ่งปีนี้ต้องบอกว่าน่าจะเป็นพันกระเช้าว่าจะได้นะครับภาคเหนือครับ
อืม หมายความว่าทีมเขาจะประชุมกัน แล้วเขาก็จะบอกว่าใครที่สนใจที่จะสร้างโอกาสทางการตลาดด้วยกระเช้าปีใหม่เนี่ยหนึ่งนะคุณอาจจะต้องมีกระเช้าตัวอย่างสองมีการถ่ายรูปสามทำอัลบั้มบอกเขาเลยว่าอันนี้เป็นชุดละ500อันนี้เป็นชุดละ800ชุดละพันชุดละ1,500ก็แล้วแต่ว่าคนสนใจจะสั่งในรูปแบบไหนอย่างนี้ใช่
ใช่ครับ ใช่
หลังจาก
ไหมฮะ
ครับ
นั้นก็คือวางแผนกันค่ะ
อ่า
ใช่ครับ
ว่าคนที่เราจะไปคุยเนี่ยมีใครที่จะเป็นกลุ่มเป้าหมายบ้างนะคะหมอยกตัวอย่างตัวหมอเองเนี่ยนะคะท่านอาจจะไม่รู้นะแต่ทุกๆปีเนี่ยหมอต้องจัดกระเช้าให้กับคนที่ต้องเรียกว่าจำเป็นต้องให้เขาอะเพราะว่าเขาช่วยเหลือเรามาเขาช่วยเหลือกิฟฟารินทั้งทางตรงทั้งทางอ้อมผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยไม่ต่ำกว่า300กว่ากระเช้าเลยนะคะเนี่ยหมอคนเดียวเนี่ยนะคะและขณะเดียวกันหมอก็เป็นคนที่ได้รับกระเช้าจากคนอื่นด้วย
ครับ
นะคะซัพพลายเออร์ก็ดีใครๆก็ดีเนี่ยเอากระเช้ามาให้หมอด้วยกระเช้าที่เขาให้หมอเนี่ยเป็นกระเช้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นของกินของใช้ที่เขาไปซื้อตามห้างมานะคะต้องดูแล้วนะกระเช้าที่คนให้หมอเนี่ยก็อาจจะดูแล้วแต่ละกระเช้าหลายพันบาท แต่หมอเจออะไรอย่างหนึ่งที่วันนี้ต้องมาเล่าสู่กันฟัง
ครับ
ก็คือว่าพอหมอแกะกระเช้าที่คนเขาให้มาเนี่ยกระเช้ามันสวยมากของก็ดูเป็นของมีราคาแต่พอแกะออกมาปุ๊บเนี่ยทายที่ท่านว่าเจออะไร โอ้ทำไมรู้ว่าสินค้าเขาหมดอายุว่า
<laughs>
นะคะเรียกว่าเขาให้หมอปลายธันวาแต่สินค้าน่ะใช้ได้ถึง16มกรา อีก16วันมันหมดอายุละ แล้วหมอน่ะสงสารคนให้นะเพราะหมอมองว่าคนให้เขาเสียเงินเยอะคนให้เขาไม่ทราบอ่ะเขาไม่มีสิทธิ์จะไปเปิดดูเพราะมันแพ็คเสร็จแล้วอ่ะแรปเสร็จแล้วอ่ะจริงไหมคะเขาเสียเงินซื้อ 3,000 5,000 แต่คนที่ได้รับอ่ะเขาได้รับความรู้สึกที่เสียเพราะเขาใช้ไม่ได้รับประทานไม่ได้
ครับ
นะคะนี่คือจุดหนึ่งที่อยากจะเล่าเพราะฉะนั้นนะคะหมอไปคุยกับเพื่อนไปคุยกับหลายๆคนทุกคนที่กำลังทำงานอยู่มีหน้าที่ต้องให้ความสุขคนในช่วงปีใหม่กันทั้งนั้นค่ะ มากบ้างน้อยบ้างขึ้นกับงานขึ้นกับสังคมใช่ไหมถึงพวกเราไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการอะไรใหญ่โตเราก็ต้องให้เพื่อนให้ญาติพี่น้องให้ผู้ใหญ่
ครับ ครับ
ซึ่งอาจจะไม่ใช่กระเช้านะมันอาจจะเป็นของขวัญเป็นกล่องซึ่งเราก็ต้องไปหามาหรือถ้าใครเป็นเจ้าของกิจการเริ่มมีคนที่เราต้องมีบุญมีคุณมันก็จะต้องกลายเป็นกระเช้า
ครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสของกิฟฟารีนอยู่ตรงไหนโอกาสของกิฟฟารีนอยู่ตรงที่ว่า1เรามีสินค้าที่ไม่หมดอายุแน่นอนใช่ไหมคะ นะคะ รับรองว่าข้อนี้เราไม่มีปัญหา2สินค้าของเราดีสินค้าของเราสวยและขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีโอกาสตามมาอีกเยอะ
ครับ
คนที่เขาต้องใช้กระเช้าอะค่ะเท่าที่ถามนะคะเขาจะต้องเตรียมตัวตั้งแต่เดือนพฤศจิกาค่ะนี่ไงเราต้องมาคุยกันวันนี้เพราะว่าคนที่ท่านกำลังจะไปคุยแล้วเขากำลังหาของขวัญหมอไม่พูดว่ากระเช้าอย่างเดียวนะหมอพูดว่าของขวัญเขาต้องคิดตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้วว่าเขาจะต้องเตรียมอะไรให้ใครในงบประมาณเท่าไหร่
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะวิ่งทำงานด้วยของขวัญปีใหม่ท่านต้องเริ่มคิดตั้งแต่เดี๋ยวนี้แล้วล่ะว่าท่านกำลังจะไปหาผู้มุ่งหวังคนไหนและใครน่าจะเป็นผู้มุ่งหวังที่เหมาะกับสินค้าประเภทไหนเราไม่ได้มีแต่กระเช้าอย่างเดียว
จะมีชุดของขวัญ
นะคะ เรามีชุดของขวัญอีกมากมายและเนี่ยเป็นโอกาสค่ะ
ครับ ครับแล้วต้องบอกว่าอันนี้คือจากที่ท่านนักธุรกิจพูดกันบอกว่าเวลาจะให้ของขวัญใครเนี่ยเขาต้องบอกขอบคุณกิฟฟารีนด้วยเพราะไม่งั้นเขาต้องไปหาซื้อที่อื่นครับคุณหมอพอเขามาซื้อของกิฟฟารีนเขาก็บอกว่า PV ไม่กระเด็นอันนี้เขาพูดเองนะ
ที่หมอชวนคุณทวีปมาเนี่ยเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยนะคะคุณทวีปแล้วก็ต้องเรียกว่า
<laughs> อันนี้คือ
Diamond Grand Paradise ของพิษณุโลกสองท่านเนี่ยท่านตื่นเต้นกันมากนะคะคุณสมบูรณ์แดงรอดคุณวิชิตบุญเพ็งคุณทวีปเองเนี่ยจะโทรมาหาหมอทุกวันเลยหมอวันนี้ออกไป100
ครับผม
กว่ากระเช้า20 กว่าเช้าหมอก็ถามโอ้โหเก่งจังเลยวีปไปเข้าไปที่ไหนกันน่ะนะคะ คุณทวีปก็บอกว่านักธุรกิจของพิษณุโลกเนี่ยเขาวิ่งไปหาเจ้าของกิจการครับคุณหมอเขาวิ่งไปหาเจ้าของร้านเจ้าของร้านที่บางครั้งเขาเป็นลูกค้าเนี่ยเจ้าของร้านอาหารท่านว่าเจ้าของร้านอาหารต้องให้ของขวัญคนไหม ท่านว่าอู่ซ่อมรถต้องให้ของขวัญคนไหมทุกคนล้วนแต่มีคนที่เขาต้องคิดถึงบุญคุณและต้องให้ความสุขตอนปีใหม่ทุกคนเลยตัวท่านเองก็ต้องให้คนไหม ให้ บางทีเรามีลูกอ่ะเราต้องให้ของขวัญครูของลูกไหม ให้คิดให้ดีๆสิโอกาสไม่มาตอนนี้แล้วมันจะมาตอนไหน
ท่านสมาชิกบางทีเขาก็จะเล่าว่าอย่างเจ้าของร้านอาหารนะฮะเขาก็จะซื้อน้ำทับทิมไปไว้นะหรือเจ้าของร้านทอง
ใช่ไหม ค่ะ
สองร้านนี้เขาจะมีบางอย่างตอบแทนลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำเขาด้วยเหมือนกันใช่ไหมคุณวี
ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนใหญ่ร้านค้าที่ขยายงานคือหมายความว่าสมาชิกเราไปแนะนำเนี่ยเป็นกิจการประเภทไหนฮะ
คือจริงๆแล้วมันจะมีในส่วนของวิสาหกิจกับราชการนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะถามเขาว่าเขานำเสนอยังไงจริงๆแล้วเนี่ยเขามีการวางแผนตั้งแต่การแต่งตัวเลยนะฮะ
ครับ ครับ
เวลาเขาไปหากลุ่มนี้การแต่งตัวที่ดีแล้วก็มีบุคลิกที่ดีการแต่งหน้าแต่งตาเนี่ยมีชัยไปครึ่งหนึ่งนะฮะที่เหลือเนี่ยเขาก็จะใส่ในเรื่องของอารมณ์นะครับแล้วก็ทำให้คนที่เห็นเนี่ย
บิ วอารมณ์ปีใหม่ฮะ
ใช่ครับก็มีกันเชื่อไหมครับว่าเข้าไปแป๊บเดียวเนี่ยฮะคนในนั้นก็รู้อยู่แล้วว่าเขาต้องซื้ออยู่แล้วฮะคุณหมอครับพอเขาเห็นตะกร้าเราเห็นราคาเนี่ยตัดสินใจแป๊บเดียวนะครับใช้เวลาบางทีก็ครึ่งชั่วโมงเนี่ยจบแล้วฮะในโปรเจกต์ซึ่งวันนี้กิฟฟารีนสามารถขายภาพลักษณ์ได้สบายเลยนะครับนี่คือส่วนหนึ่งของ2รายการส่วนอีกรายการหนึ่งต้องบอกว่า บางคนเนี่ยก็นำกระเช้าซึ่งไม่ใหญ่มาก แต่นำไปให้กับสมาชิกที่เคยทำงานมาอยู่ระยะหนึ่งนะฮะแล้วก็อยู่ๆเนี่ยอาจจะมีภาระหน้าที่งานเนี่ยอาจจะเยอะก็เลยอาจจะหยุดๆไปบ้าง แล้วก็
ครับ
upline เนี่ยได้นำกระเช้าไปให้ก็ตื่นตัวครับแล้วกลับมาทำงานเนี่ยก็เยอะครับคุณหมอนี่คือสิ่งที่ทีมงานของพิษณุโลกได้เริ่มทำกันนะฮะคุณเอกครับ
ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับผลิตภัณฑ์ของกิฟฟรีนครับในช่วงปีใหม่ซึ่งสามารถสร้างยอดธุรกิจได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับวิธีนำเสนอของเราครับที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์นั้นน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเราพักกันสักครู่หนึ่งครับแล้วมาติดตามชมกันต่อกับ Key to Success ครับ